จากตำนานนี้นะฮะเขาก็เลยบอกว่านี่แหละคงเป็นสาเหตุที่ทำให้แมวเนี่ยไม่ชอบหนูนี่สู什么เธอเกิดปีอะไรอ่ะง่ายมากเลยอ่ะเอออย่างครูพี่ป๊อปใช่ไหมฮะ บอกไปเลยก็ได้นะฮะอาจจะเป็นตัวอย่างหรืออาจจะเป็นการสับขาหลอกก็ได้นะครับ คนที่เป็นกันเองนี่ก็เราอาจจะไม่ได้สนิทกับเขาก็ได้คนที่เราสนิทกับเขาอาจจะไม่ได้เป็นกันเองก็ได้นะฮะ บางปีไม่เป็นที่นิยมของจีนเลยก็จะไม่นิยมให้ลูกหลานเกิดปีนี้ก็มีนะครับแต่ผมก็จะไม่พูดไปนะฮะเดี๋ยวคนที่เกิดปีนั้นจะไม่ชอบรายการผมเอ็กซ์สื่อยีกู้ซ้ำหกสี่ถงงเล้งลักจั่วเช็คเบ้โปยเอียเก่าเก้าจับโกยจับเอ็กเก้าจับหยีตื้อเอาใหม่ดีกว่าเพื่อจะเร็วเกินไป
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่คือรายการสอนภาษาโดยกระทรวงศึกษาธิการ และผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์各位亲爱的观众朋友们，大家好，欢迎各位收看《จีนจำเป็น》，我是电视台节目主播周老师。สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการจีนจำเป็นตอนนี้อยู่กับผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์ นำศิริกุลนะครับและนี่ก็คือรายการสอนภาษาจีนที่จัดทำโดยกระทรวงศึกษาธิการนะครับเป็นรายการพูดคุยสบายๆแล้วเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้คำศัพท์อะไรบ้างจากเทปนี้นะครับเป็นเรื่องราวสนุกสนานที่จะพูดถึงปีเกิดของท่านนะฮะเวลามีคนจีนเข้ามาถามท่านว่า ท่านอายุเท่าไหร่เออบางทีเราก็อาจจะรู้สึกเสียมารยาทใช่ไหมเช่นมีคนอยากจะถามว่าครูพี่ป๊อปอายุเท่าไหร่แล้วคะเออบางทีแบบก็อาจจะไม่อยากตอบนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าคนที่เป็นผู้หญิงแล้วแล้วก็เขาก็จะมีวิธีการถามแบบแนบเนียนหน่อยนะครับ เออปีนักษัตรอะไรเหรอ你属什么อ่าก็จะไม่ได้ถามตรงๆนะครับว่าเอ้ย你是哪一年出生的นะอันนี้ก็จะเป็นการถามตรงๆตัวเลยคำว่า出生เนี่ยนะครับก็จะแปลว่าเกิดนะฮะหลายคนสับสนเอ๊ะไม่เหมือนกับคำว่า生日ยังไง生日คือวันเกิดไงนะเพราะคำว่า日นี่แปลว่าวัน生ก็แปลว่าเกิดนะครับ生日จึงหมายถึง birthday นะแต่出生นี่คือการเกิดนะครับ出生地方สถานที่เกิดอะไรเงี้ยนะครับไหนอี้เหนียนก็คือปีไหนแต่คนจีนจะถามอย่างมีศิลปะกว่านั้นนะฮะทีนี้เราก็มาไล่กันดูแล้วกันเผื่อท่านผู้ชมจะไม่รู้ว่าตัวท่านนั้นเกิดปีนักษัตรอะไรนะครับเวลาเขาบอกชงไม่ชงก็จะได้คุยกันรู้เรื่องเราพูดถึง十二个生肖คำว่า生肖属相ตัวนี้เนี่ยนะฮะเอาแค่生肖ก่อน生肖เนี่ยคือ นักษัตร นะฮะ属相ก็คือนักษัตรเหมือนกันแต่ว่าก็เรียกได้ทั้งสองแบบนะครับแต่คำว่าสู่ตัวนี้นี่จะใช้แบบว่าเป็นของปีอะไรเธอเกิดปีอะไรเวลาถามนะฮะให้ใช้คำพูดนี้ว่า你属什么ง่ายมากเลยอ่ะ你属什么เธอเกิดปีอะไรอ่ะเอออย่างครูพี่ป๊อปใช่ไหมฮะ บอกไปเลยก็ได้นะฮะอาจจะเป็นตัวอย่างหรืออาจจะเป็นการสับขาหลอกก็ได้นะครับ我属兔แปลว่าอะไรอ่ะ ผมไม่ใช่คนทู่ๆนะฮะแต่คำว่าทู่นี่แปลว่ากระต่ายครับ ผมเกิดปีกระต่ายอ่าเข้าใจไหมสมมติถ้าคุณเกิดปีอะไรเกิดปีมังกร我属龙เกิดปีหนู我属老鼠เออ中国人与十二个生肖นะฮะคนจีนกับสิบสองนักษัตร西方有十二个星座นะทางตะวันตกก็มี星座นะ星座นี่หมายถึง โซเดียก ราศี我们中国人有十二个生肖คนจีนเนี่ยมีสิบสองนักษัตร有十二种动物组成เกิดจากการประกอบกันของ十二种动物คำว่า动物นี่ก็คือสัตว์สัตว์ทั้งหมดเนี่ยสิบสองอย่างด้วยกัน按顺序排列分别是鼠牛虎兔龙蛇马羊猴鸡狗猪 X ชื่ออีกูสามหกสี่ถงงเล้งลักจั่วเช็คเบ้ปอยเอียเก่าเก้าจับโกยจับเอ็กเก้าจับหยีตื้อนะ เอาใหม่ดีกว่าเพื่อจะเร็วเกินไปปีแรกนะครับ鼠หนูหนิววัว虎เสือทู่กระต่ายหลงมังกรเสืองูหมา ม้าหยางแพะ 猴ลิง鸡ไก่狗หมา猪หมู中国人一出生就有一种动物作为自己的生肖คนจีนนี่แค่เกิดออกมาเนี่ยนะครับก็จะมีสัตว์หนึ่งตัวที่เป็นเป็นสัตว์ประจำปีเกิดของเขาแล้วแหละ在民间有很多关于十二生肖的故事ในหมู่ชาวบ้านเนี่ยนะฮะก็จะมีเรื่อง gossip มากมายในที่นี้ไม่ใช่แค่ gossip เขาบอกว่า很多故事คือมี story มีเรื่องเล่านี่เองนะครับ其中一个是这样的นะ其中一个ก็คือ ในปริมาณเรื่องเล่าทั้งหมดเนี่ยในจำนวนนั้น其中一个มีอะไรบ้างนะครับมีเรื่องนี้ครับ传说ตามตำราเขาว่าไว้传说天上的皇帝要举行竞赛คนจีนเนี่ยเชื่อว่าบนฟ้าเนี่ยนะครับก็มีฮ่องเต้อยู่คนนั้นก็จะเป็นเอ่อยี่หวง大帝หรือว่าเง็กเซียนฮ่องเต้นะครับ要举办一个竞赛ต้องการที่จะจัดงาน พาราลิมปิกเอาไม่ใช่ 竞赛นี่ก็คือการแข่งขันธรรมดาหรือพูดง่ายๆนะฮะ ใช้คำว่าปี่ไส้ดีกว่า คำว่าไส้นี้เป็นภาษาจีนกลางนะครับถ้าหากว่าเป็นสำเนียงแต้จิ๋วคำว่าไส้เนี่ยจะเป็นเอ่ออะไรที่ความหมายไม่ค่อยจะเพราะพริ้งเท่าไหร่นะครับปี่ไส้นี่คือ competition ที่คุณจะสามารถนำเอาไปใช้ได้นะฮะการแข่งขันฮ่องเต้บนฟ้าเนี่ยก็เลยจัดงานแข่งขันขึ้น先到终点的十二种动物ใครก็ตามที่ไปถึงจุดหมายก่อนคำว่า终点เนี่ยก็คือจุดสิ้นสุดเป็น terminal station นะใครที่ไปถึงจุดนี้ก่อนภายในสัตว์ทั้งหมดสิบสองชนิดเนี่ยนะฮะ将会成为人间记录年的符号คุณจะได้เป็นเครื่องหมายนะครับไม่ว่าเครื่องหมายอะไรก็ตามบนคีย์บอร์ดของคุณพวกนี้เขาเรียกว่า符号คุณจะได้เป็นเครื่องหมายของปีสำหรับนักษัตรบนโลกใบนี้นะครับ老鼠和猫不会游泳ตามเรื่องราวเนี่ยเขาบอก老鼠คือหนู เมาเนี่ยคือแมว他俩都不会游泳ทั้งสองคนเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็นนะครับเปี้ยนชิงเหนียวปั้งหมัง ก็เลยขอให้วัวเนี่ย ปังปังหมัง นะฮะไปขอให้วัวเนี่ยช่วยหน่อย他们就跳到牛的背上คุณแมวกับคุณหนูเนี่ยนะฮะคุณหนูนี่หมายถึงตัวหนูนะฮะ โดดขึ้นไปบนหลังวัวนะครับคำว่าหลังนี่ก็คือเป้上เที่ยวคือกระโดดนะเที่ยว到牛的背上โดดขึ้นไปบนหลังวัว一起过河แล้วก็เพื่อที่จะข้ามแม่น้ำไปด้วยกัน老鼠趁猫不注意推了它下水แล้วในขณะที่แมวเนี่ย不注意ก็คือไม่ได้ตั้งใจนะครับคือเผลอพูดง่ายๆคำว่าเทิร์นนี่ก็คือใช้โอกาสถือโอกาสเนี่ยนะ然后呢推它下水推นี่ก็คือผลัก ผลักให้แมวเนี่ยตกน้ำไปจากตำนานนี้นะฮะเขาก็เลยบอกว่านี่แหละคงเป็นสาเหตุที่ทำให้แมวเนี่ยไม่ชอบหนูนะไม่ถูกกันเลยเหมือนทอมแอนด์เจอรี่เจ้าหนูเนี่ยร้ายมากนะครับ快到终点时ในขณะที่กำลังใกล้ไปถึงเส้นชัย老鼠还跳到牛前面โอ้แทนที่วัวกับหนูเนี่ยนะฮะมาด้วยกันใช่ไหมหนูเนี่ยคือแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยคือพูดง่ายๆนอนมาอยู่บนหลังวัวถูกไหมฮะ พอถึงจะเข้าเส้นชัยเนี่ยนะฮะ คุณหนูเนี่ยนะฮะเหลาสู่เนี่ยนะครับ还跳到牛的前面คำว่า前面เนี่ยก็คือด้านหน้า นะหนูนี่กระโดดไปที่ข้างหน้าวัวอีกสรุปแล้วใครเข้าเส้นชัยก่อนครับเหลาสู่สิครับเจ้าหนูสิฮะเตอเลตียี่หมิงนะฮะก็เลยได้เป็นที่หนึ่งไปคำว่าตีหมิงนี่ก็คือที่หนึ่ง于是牛只得了第二名นะฮะดังนั้นเนี่ยวัวก็เลยได้แค่ที่สองใบ其余的动物也陆续到达成了十二个生肖นะฮะแล้วสัตว์ตัวที่เหลือก็ค่อยๆที่จะไปถึงคำว่าเต้าตาเนี่ยนะฮะก็คือ ไปถึงเวลา ท่านขึ้นเครื่องบินขึ้นเรือขึ้นรถขึ้นรา สมมติถ้าท่านอยู่บนเครื่องบินเขาบอกว่า我们的飞机马上就要到达曼谷国际机场了นะครับเครื่องบินของพวกเราเนี่ยนะครับในไม่ช้าก็จะเต้าตาคือ ไปถึงนี่เอง อันนั้นก็เป็นเรื่องนิทานปรัมปราก็ว่ากันไปนะฮะทีนี้ก็มาดูกันว่า在中国古代ในสำหรับจีนโบราณเนี่ยนะครับ人与动物的关系是非常密切คือความสัมพันธ์ระหว่างสัตว์กับคนในยุคโบราณเนี่ย非常的密切密切นี่ก็คือแบบสนิทสนมกันมากเลยนะสมมุติถ้าหากว่าความสัมพันธ์ของคุณกับผมเนี่ยหรือคุณกับเขาเนี่ย非常的密切คืออะไรครับ ใกล้ชิดกันมากไม่เหมือนกับคำว่าชินเชี่ยนะฮะถ้าคำว่าชินเชี่ยเนี่ยคือเป็นกันเองนะฮะมี่เชี่ยคือใกล้ชิดสนิทสนมคนที่เป็นกันเองนี่ก็เราอาจจะไม่ได้สนิทกับเขาก็ได้คนที่เราสนิทกับเขาอาจจะไม่ได้เป็นกันเองก็ได้นะฮะ在日常生活中，人们观察动物的特点。在日常生活中，人们观察动物的特点คำว่า特点เนี่ยหมายถึงลักษณะเด่นลักษณะเฉพาะนะฮะอะไรที่มันเป็น signature คือ มนุษย์นี่ก็ชอบจะหา特点ตัวนั้นน่ะแล้วก็เอา character ตรงนั้นเนี่ย和人联系起来นะครับเอามาผูกกับคน ผมยกตัวอย่างง่ายๆเช่นวิชาพวกหมัดมวยของจีนเนี่ยฝรั่งไม่มีแบบนี้นะฮะคนจีนจะมีอะไร หมัดนกกระเรียนนะฮะหมัดงูวิชาคางคกหมัดเสืออะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมคืออะไรฮะก็ศึกษาดูจากท่าทางของสัตว์นะแล้วก็เอามาปรับเปลี่ยนเป็นวิชาต่อสู้อ่านะครับอันนี้ก็คือเอานิสัยของสัตว์เนี่ยมาปรับเปลี่ยนให้เป็นปีนักษัตรของคน ยกตัวอย่างนะครับคนจีนเนี่ยนะครับมักจะบอกว่าคนที่เกิดปีวัวเนี่ยนะครับ属牛的人他们的性格就是勤劳能吃苦努力认真นะฮะเป็นคนที่勤劳ก็คือโอ้ขยันขันแข็งนะฮะ努力ก็คือขยันมากแล้วก็认真จริงจัง能吃苦สามารถทนความลำบากได้เหล่าสือด้วยเหล่าสือนี่คืออะไรคนจีนแต้จิ๋วก็ชอบออกเสียงว่าโอ้เหล่าซิกนะฮะหมายความว่าเป็นคนที่ซื่อสัตย์ด้วยนี่คือปีวัวนะฮะปีนักษัตรทุกปีเนี่ยนะฮะก็จะมีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันออกไปนะฮะไม่มีปีไหนหรอกนะครับที่โอ้ดีหมดเลยประเสริฐเลิศเลยหรือไม่ไม่มีปีไหนหรอกที่แบบโอ้โหแย่มากเป็นคนชั่วต่ำตมถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีคนเกิดปีนี้นะสิครับแต่ก็มีการเลือกเหมือนกันนะฮะสมมุติถ้าท่านอยากให้ลูกหลานของท่านเนี่ยเกิดปีนี้เออก็จะพยายามทำลูกกันปีนี้แหละบางปีไม่เป็นที่นิยมของจีนเลยก็จะไม่นิยมให้ลูกหลานเกิดปีนี้ก็มีนะครับแต่ผมก็จะไม่พูดไปนะฮะเดี๋ยวคนที่เกิดปีนั้นจะไม่ชอบรายการผม 可以说是这十二个生肖各有特点和各有缺点นะฮะก็มี特点มีลักษณะเฉพาะมี有优点มีข้อดีแล้วก็มี缺点มีข้อเสียแตกต่างกันไป人无完人金无足金人哪有十全十美นะครับคือคนเนี่ยไม่มีใครที่แบบดีพร้อมไปหมดซะทุกอย่างนะเหมือนทองเนี่ยไม่มี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านก็จะเห็นแค่ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเขาเรียกว่าเหรินหูหวันเหรินเหรินนี่ก็คือคนไม่มีใครที่ดีพร้อมหรอกนะฮะจินคือทองอูจูจินไม่มีทองทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือพูดง่ายๆก็คือ没有人是十全十美的ไม่มีใครที่แบบทั้งสิบส่วนจะไปดีทั้งสิบส่วน ในสัตว์ทั้งหมดสิบสองนักษัตรเนี่ยนะครับเป็นสัตว์จริงหมดเลยอ่ะ就有一种动物不是在我们人间是没有的นะมีสัตว์หนึ่งชนิดนะครับที่บนโลกของเราเนี่ยไม่มีจริงคืออะไรครับ หลงอ่ะมังกร นะฮะแต่ว่ากลับเป็นสัตว์ที่คนจีนเนี่ย ให้ความนิยมมากที่สุดเรียกได้ว่าโห popular มากนะครับเวลานึกถึงจีนนี่นึกถึงอะไรนึกถึงมังกรนะครับหลง就是我们中国人的吉祥动物มังกรเนี่ย เป็นสัตว์ยอดนิยมของจีนทำไมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในเทปหน้านะครับ为什么龙会成为中国人的吉祥动物แล้วติดตามกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วนะฮะ今天的节目到此结束下周同一时间不见不散สำหรับผมไม่ใช่สำหรับผมสำหรับวันนี้ เวลาหมดลงแล้วลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ